อันนี้ กี่วัน
ฮะ
กี่วัน
อะไรนะ
จอดไปกี่วัน
เพิ่งวันนี้ไอ้เพิ่งเมื่อวานเนี้ย
ลองเติมดูว่ามันจะใช้ได้กี่วัน
มัน เพิ่งเมื่อวานเนี้ยเพิ่งจะเย็นเมื่อวานนี้เลย เพราะมันก็เย็นมาตลอดแล้วรถคันนี้แอร์เย็นมากนะ
ไม่มีน้ำยาเลย
ก็อยู่ๆมันก็ไม่เย็นเฉยเลยอ่ะ
มันรั่วหรือเปล่า
จะรั่วตรงไหนวะ รั่วท่อรั่วอะไรอ่ะ
เครื่องใหญ่มากเลยนะ
อืมใช่หกสูบไง
เครื่องใหญ่มากเลย
หนูนะไอ้เพราะว่าที่อู่เลี้ยงแมวไงหนูจะมีได้ไง
ไม่ไอ้ ถ้า ทาง ทางนี้ไม่ใช่
เดี๋ยวเปลี่ยนสายนี้ด้วยนะเนี่ยมันแข็งนะไอ้สายตรงหม้อน้ำ
นี่
เนี่ยสายดำเนี่ย
นี่
อืม
มันไม่มีอะดิ
อ๋อ
มีไหมนะ หื
ไม่เป็นไรมัน ไม่เป็นไรใช้ได้
อันนี้มันใช้ได้ไม่เป็นไรหรอก
นะ
ใช้ได้ไม่เป็นไร
มันแข็งนะเนี่ยแล้วมันก็เดี๋ยวมันก็เนี่ยมันก็หลุดนะ
มันไม่มีอะดิซื้อมาล่ะ
ท่อทั่วไป
เอาสายยางอะไรทั่วไปไม่ได้อะ
มันไม่มีสายยาง
อืมมันไม่หลุด ไม่หลุดหรอกมันค้ำอยู่
ฮะ
ไอ้ท่อนี้มันไม่ได้ใช้งาน
สายยางไซส์นี้มันไม่มีอะดิ
แต่ไม่หลุดหรอกมัน
มีแต่เล็ก
มันค้ำอยู่เนี่ย มันค้ำกับตัวนั้นอยู่ ตัวนี้ก็ มันจะรั่วด้านล่าง
ๆมันรั่วโอเลนป่ะ
ตัวนี้ท่อนี้มาทางไหนท่อนี้มาทางนี้ ไม่เจ็บ มาปึ๊บมานี่ลงนี่ ท่อนี้มา มาปึ๊บเข้านี่ เข้านี่ เข้านี่ออกนี่ วิ่งมานี่มานี่วิ่งมานี่ วิ่งมานี่ ข้างล่าง รั่ว รั่วออกเรื่อยๆเลย
เดี๋ยวรั่วตรงไหนตรงนั้น
ยังไม่เจ็บ
รถมันเก่าป่ะมันก็เลยใช่ไหม
อืม
น่าจะเกี่ยวเก่าอ่ะแต่ แต่เกี่ยวกับอย่างอื่นนะไม่ใช่หรอกเพราะรถไม่ได้ทำอะไร
ตอนนี้ถือว่ารั่วเยอะ
อืม
มัน ถือว่ารั่วเยอะ ถ้ารั่วเยอะขนาดนี้ไม่ต้องเข็น
ไม่ใช่รั่วตู้เหรอ
ก็มีส่วนเพราะว่าข้างนอกไม่เห็น
เออได้กินเหม็นน้ำยาอะไรไหม
พอรั่วเยอะขนาดนี้
ต้องเติมดูอะ ว่ามันจะใช้ได้กี่วัน
รั่วเยอะขนาดนี้ หาไม่เจอก็ รั่วตู้
ต้องทำไง
เอาตู้มาเช็ค
ตู้มันก็ไปปลดดูตรงนู้นไม่รู้เหรอ
อืมไม่รู้แล้ว
ไม่ลองเติมดูก่อนว่ามันจะอยู่ได้กี่วันแล้วก็ดูได้ว่าจะเลอะเหออก
นี่ไงเนี่ยลดมาเลยเนี่ยจากร้อยเหลืออยู่แปดสิบแล้ว เติมไปก็ เติมไปก็ไม่เย็น วันเดียวก็หมดแล้วไม่ถึงห้านาทีก็หมดแล้ว แม่
เครื่องมันมีอะไรบังหมดเลยมันก็เลยหายาก
อืม
มีแค่สองเส้นนี่เหรอ
อืมพยายาม
เส้นเล็กกับเส้นใหญ่นี่เหรอ
อืม
สามเส้น
ก็เป็นท่อ มาต่อข้อต่อตรง
ถ้าถอดเนี่ยโอ้โหถอดยากอยู่นะเนี่ย มันเลื้อยไปทางไหนวะ ท่อแอร์เนี่ย อยู่ตู้ฝั่งนี้เหรอ ฮะ
อืม
มันอยู่ฝั่งนี้เหรอ
ตู้แอร์ก็อยู่ตรงนี้ นี่ไง
โอ้มันเลื้อยอันนี้ไปถึงนู่นเลยเหรอ
ใช่
โอ้
ก็นี่ไงกองแอร์ก็อยู่ตรงนี้ไง
ถ้าถอดนี่โอ้มันเลย
เดี๋ยวเอามาถ่ายฝั่งนี้
เห็นไหม ท่อดำนู่น ดำด้านล่างเนี่ยเห็นไหม ซูมไปดิ
นี่เหรอมองไม่เห็นนะ
ที่เป็นจุดอยู่เรื่อยๆนะ นู่นด้านล่างที่ไฟเนาะ ที่ฟองน้ำอะ เนี่ยนะเออนั่นแหละขาวๆนะเห็นไหมมันจะมีฟองน้ำอยู่ตลอดเลย
ใช่
ใช่ถ้าเป็นธรรมดาฟองมัน มันหายไปแล้วไอ้ฟองน้ำนะ แล้วพี่จะล้างฟองน้ำออกนะ อ่าล้างฟองน้ำออกแล้วนะ ปึ๊บ มีไหม น่ะเห็นไหมเห็นไหมฟองน้ำเริ่มมาใหม่แล้วนะ เนี่ย น่ะเห็นไหมฟองน้ำเริ่มมาใหม่แล้วด้านบนก็มีฟองน้ำ น่ะเดือดปุ๊บปุ๊บปุ๊บอยู่ เห็นไหมเนี่ยฟองน้ำเริ่มก่อตัวใหม่แล้วนะ ก็เป็นไปได้ว่าท่อนี้รั่ว